ป่าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเข้ากินต้นปาล์มของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียหายนะครับคาดว่าพื้นที่บนภูเขาแล้งจัดทำให้ช้างลงมาหาแหล่งน้ำและอาหารในพื้นที่ของชาวบ้านครับ ต้นปาล์มน้ำมันอายุประมาณ 8 เดือนบนเนื้อที่ 4 ไร่ในอำเภอบ้านกงชังตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกช้างป่าเขตอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเข้าถอนต้นกินเป็นอาหารเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ นายชานรงค์สามเมืองเจ้าของสวนปาล์มบอกว่าคืนนี้จะนำไฟสปอตไลท์มาส่องสว่างทั่วพื้นที่เพื่อป้องกันช้างเข้ามากินต้นปาล์มที่เหลือซ้ำอีก เจ้าหน้าที่ระบุว่าช้างโขลงดังกล่าวอาศัยอยู่ในชายป่าบริเวณใกล้กับพื้นที่ของชาวบ้านส่วนสาเหตุที่ช้างลงมากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านนั้นคาดว่าอาจจะเกิดจากปัญหาภัยแล้งครับ ส่วนการแก้ไขปัญหาช้างป่าเขาอ่างลือในนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าตำบลคลองตะเกราอำเภอตะเกียบท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเข้าหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำปัญหาและอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกมาหากินสร้างความเสียหายกับพื้นที่การเกษตร นายอำเภอท่าตะเกียบเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตทำให้ชาวบ้านไม่มั่นใจในความปลอดภัย
คนเนี่ยไปไม่ต้องห้าม
หากเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการผลักดันช้างจึงเสนอไม่ให้นำชาวบ้านเข้าร่วมแต่ขอสนับสนุนเรื่องเสบียงอาหารแทนครับ
ครับแล้วก็ข้อ 5 นะ ข้อ4 น่าจะไม่มี ตอนนี้มาอย่างนี้นะ อันนี้ให้ปรับแผนเป็นอย่างนี้
จะต้องเร่งดำเนินการ